ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ พระซุ้มยอ กรุบ้านตาก จังหวัดตาก จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์สำคัญ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นหัวเมืองในการสู้รบกับพม่า มีโบราณสถานสำคัญ เช่นวัดเก่า จังหวัดตากได้พบพระกรุพระเก่าพอสมควร แต่ไม่มากเท่ากับเมืองที่เคยเป็นราชธานี จึงทำให้ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่ที่เมืองนี้มีพระกรุที่นักเลงพระเสาะแสวงหา ด้วยพุทธคุณอันเลื่องชื่อ ในเรื่องคงกระพันชาตรี และแขวคลาด พระซุ้มยอเนื้อตะกั่วสนิมแดง กรุบ้านตาก ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เป็นพระพิมพ์หนึ่งที่มีศิลปะสกุลช่างสุโขทัยแท้ พุทธลักษณะประทับนั่งปางสะดุ้งมาร อยู่ภายในซุ้มเรือนแก้วห้าเหลี่ยม อายุการสร้างไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปี รุ่นราวคราวเดียวกับพระสุโขทัยทุกกลุ่ พระซุ้มยอกรุบ้านตากนี้ มีน้อยมาก มีความสวยงามเฉพาะตัว น้อยคนจะรู้จัก นักเล่นพระรุ่นใหม่ไม่ค่อยได้พบเห็นนัก ขุดค้นพบเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่บริเวณกรุบ้านตาก ในการขุดครั้งนั้น พบพระเครื่องพระบูชา และแจกันจีน พระเนื้อดิน พระเนื้อชินเงิน และพระเนื้อตะกั่วสนิมแดง จำนวนมากมายมหาศาล มีทั้งพระท่ามะปรางเนื้อดิน พระเชตุพนเนื้อชิน พระร่วงนั่ง แบบกรุทองวังสุโขทัย พระซุ้มยอกรุบ้านตากสนิมแดงรวมอยู่ด้วย พระซุ้มยอกรุบ้านตาก เป็นพระกรุเก่าที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และทรงพุทธคุณเป็นเลิศ ทางด้านคงกระพันชาตรี และแขวคลาด บ้างก็ว่ามีไว้จะมีคนสรรเสริญเยินยอ และมหาอำนาจ ใช้สำหรับผู้ปกครองลูกน้องบริวาร ยำเกรงบารมี ผู้คนเกรงอกเกรงใจ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ